ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับ
แล้วก็นี่คือรายชื่อผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็กลับมาติดตามผมนะขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ขอบคุณน้องอารันดิสทีวีมาสเตอร์ด้วยผมที่อัปเกรดเป็นผู้สนับสนุนระดับผู้ถูกกล่าวถึงนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้น15 บาทต่อเดือนก็จะมีป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูป emote ที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ผมขอเวลาอีกสักนิดนึงครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ขึ้นมาแล้วรู้สึก ชอบหรืออยากติดตามก็สามารถจะกดติดตามได้ครับผมนะฮะ ก็ชอบก็กดไลค์นะฮะถ้าเกิดชอบมากๆอยากดูผลงานผมต่อก็กดติดตามได้ครับผมเผื่อจะได้ดูผลงานผมเพิ่มเติมนะครับโอเคนะแล้วก็ขอบคุณแอนิเมชันเนี่ยจากช่อง JTH ด้วยครับผมนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเขาด้วยละกันนะฮะก็ตอนนี้ก็มารับชมคลิปผมกันจริงๆสักทีนะครับไปเลย โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time TV นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรอยู่ที่พาชม Minecraft เวอร์ชัน 1.17.10.22 หรือ Minecraft เวอร์ชัน 1.7.10 Build ที่ 3 ของผมนะฮะเดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวทำไมไปบิว3บิว2อยู่ไหนพี่ คือจริงๆแล้วผมไม่ได้รีวิว Build 2เพราะว่าตอนนั้นมัน Minecraft ของไอตัวเต็มมันมาพอดีครับผมนะฮะไอตัว เต็ม17ตัวเต็มมันมาครับผมนะฮะก็เลยไม่ได้ว่างทำคลิปตอนนั้นครับผมโอเคเนาะทีนี้ก็ผมขอไป เช็คกับผมในส่วนของตัว patch note กันสักหน่อยครับผมของเวอร์ชันไอเนี่ยว่ามีอะไรบ้างครับผมจริงๆจะลงเวอร์ชันที่แล้วด้วยเพิ่มอะไรบ้างนะฮะโอเคผมไปดูเวอร์ชันนี้ก่อนนะครับ วันนี้ปรากฏว่ามันไม่ขึ้น patch note ถามว่าจริงๆมันจริงคือมันมีครับผมนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูละกันครับผมนะครับปิ๊บ โอเคนะครับอันนี้คือ patch note ครับผมของเวอร์ชัน 1.7.10.22 Beta ครับผมข้างล่างเขียนว่าได้รับสู่ 1.7.10.22 Beta โดย Beta build นี้ในวิธีนี้ก็ทำการเพิ่มในส่วนของตัวเทียนหรือ candle นะฮะตอนผมลืมมีคนบอกจริงๆคือ candle มาใน build นี้นะฮะ แล้วก็สลับแล้วก็ทำการแก้บั๊กสำคัญครับผมนะทีนี้ใครที่ก็อ่าน changelog เต็มๆไปอ่านได้ที่ aka.s/minecraft beta แล้วก็ถ้าหากคุณได้พบอยากรู้ว่าบั๊กมีบั๊กอะไรบ้างก็ไปหาได้ที่ bugs.mojang.com นะฮะแล้วก็มีบางส่วนที่เขาทำใน beta ครับผมนะฮะแน่นอน add candle เพิ่มเทียนแน่นอนครับผมนะฮะต่อมาก็เป็นเนี่ย การจมลงใน powder snow เนี่ยครับผมนะครับ with touch control นะ with touch control ด้วยการใช้สัมผัส จะใช้ปุ่มย่อเหมือนไอ้นี่อ๋อคือเราสามารถจะย่อลงได้ครับผมนะครับเหมือนเราย่อลงในตัว ไอ้ powder snow ได้เหมือน scaffolder นั่นแหละ scaffolding หรือตัวนั่งร้านนะฮะโอเค ต่อมาครับผมนะครับพวกเลย Axolotl จะ spawn เฉพาะพื้นที่ที่มันมืดสนิทเท่านั้นนะฮะคล้ายๆแบบไอ้นี่เนาะนะฮะคล้ายๆพวกมาโพสต์ไทเนาะแต่มันเกิดในที่มืดเท่านั้นแล้วก็ ตอนนี้ชุด New Skin จะโชว์ เมื่ออะไรเนี่ยเมื่อเราทำการ import เมื่อเราไม่ได้ import skin ครับผมนะฮะคือเราไม่มี skin ก็จะขึ้นว่าชุด new skin ให้เลือก skin ใหม่นะฮะแล้วก็ต่อมาแก้ปัญหาที่อะไรเนี่ย ทำให้หัวให้มือของ player เนี่ยไม่ animate ตามตัว emote ครับผมที่เราใช้นะฮะก็แก้ครับผมนะครับนี่โอเคครับเขียนว่าโปรดจำเอาไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะเปิดใน build ที่แล้วไม่ได้พวกเราแนะนำให้คุณคอยสำรวจโลกก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วย สำหรับผู้เล่นใน beta เนี่ยสามารถที่จะเล่นด้วยกันเฉพาะได้เฉพาะผู้เล่นที่ใน beta build เดียวกันเท่านั้นจะไม่สามารถใช้งาน Realms ได้ในขณะที่ใน beta ผู้เล่น Android สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่หน้า Google Play Store ในขณะที่ Xbox One กับ Windows 10 สามารถเข้าร่วม beta ที่แอป Xbox Insider Hub นะฮะซึ่งจริงๆก็ผมก็เคยสอนทั้งสองอย่างแล้วล่ะเอาผมนะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะโอเคเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็น changelog ของเขาผมนะฮะโอเคนะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะ กลับก็ผมนะครับไปดูในส่วนของตัวพวกของขายใน Marketplace กันสักหน่อยครับผมนะฮะโอเคเนาะ นี่ครับผมรู้สึกก็จะมีของขายอยู่คุณผู้ชมครับนี่นะฮะไม่แน่ใจว่าซ้ำตอนที่แล้วหรือเปล่าผมหรือว่ามันแค่อันใหม่ครับผมนะฮะ อันนี้ก็เผื่อใครสนใจเนาะโอเคนี้เป็นพวกของใหม่จริงๆแล้วนะครับที่ว่า new เนี่ยครับผมนะครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยมาดูซิว่ามีเท่าไหร่มีทั้งหมด46อันครับผมนะฮะก็ไปดูได้ว่า มีอะไรบ้างเผื่อใครสนใจอันไหนครับผมนี่ก็มาเช็คดูได้ครับผมนะครับปึ๊บนี่ทั้งหมดนะครับผม ประมาณนี้ ทีนี้ตัว skin pack ครับผม skin pack ในสัปดาห์นี้ก็จะมีทั้งหมด118แพ็คครับผมนะฮะก็เผื่อใครสนใจเหมือนกันก็ผมก็ไปเลื่อนเช็คดูเอาละกันเผื่อใครสนใจเพราะนี้มันเยอะอยู่ผู้ชมครับโอเคเนาะ ทีนี้นะฮะเราไปเช็คในส่วนของตัวeducation กันสักหน่อยละกันว่าเขามีอะไรใหม่หรือเปล่าครับผมปุ๊บรู้สึกว่าจะมี24 map เท่าเดิมครับผมนะครับนี่ก็อันนี้ จริงๆผมนับได้23มาเนี่ยนะฮะแต่มาบอก24นะฮะก็เหมือนอันเนี้ยมันจะบวก1ไม่รู้แบบไหนเป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับผมนะฮะก็ปริศนาต่อไปผู้ชมนะฮะโอเคเนาะ ทีนี้ที่เหลือก็น่าจะยังเหมือนเดิมครับผมนอกจากพวกของใหม่เนี่ยที่มาไอ้พวกเนี้ยแบบ episode อะไรก็ตามแต่เนี่ยผู้ชมฮะโอเคเนาะ ทีนี้นะฮะผมขอไปเช็คในส่วนตัวโปรไฟล์สักหน่อยละกันว่ามีของแต่ง skin อะไรใหม่หรือเปล่าครับผมนะครับหรือ feature อะไรอย่างงี้ครับผมนะครับปึ๊บ รู้สึกว่าของแต่ง skin เองก็จะเหมือนกับที่มันขึ้นในตัวเต็มครับผมนะฮะเนี่ยก็เหมือนกันนะผม epic ชุดไฟอะไรเนี่ยครับผมนะครับก็จะเหมือนกับของที่ขึ้นในตัวเต็มนะฮะโอเคเนาะ ทีนี้ผมอยากรู้ว่า achievement ตอนเนี้ยมันได้อัพมาถึงเวอร์ชันนี้หรือยังนะผมใน achievement อันใหม่3อันครับผมนะฮะโอเคเนาะก็รู้สึกจะมาด้วยเหมือนกันก็ผมก็จะเป็น ไอเนี้ยผม achievement ของ Axolotl นะฮะใช่ไหมใช่ผมคือ Axolotl ครับผมนะครับนี่นะฮะผมเป็น Axolotl แล้วก็อันนี้ก็ นั่งเรือไปกับแพะนะฮะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น ทำการเคลือบ copper ครับผมนะบล็อกด้วยตัว black นะฮะอ่ะไม่ขึ้นสนิมอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็เคย พูดไปบ้างในคลิปของตัวเต็มนะฮะอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้นะฮะผมขอไปเช็คสู่ตัว Play Beta หน่อยละกันครับผมนะครับนี่นะฮะ Play ก็ Experiment เนาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ friend ครับผมตรงนี้ friend มีคน on อยู่ครับผมอันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเวอร์ชันตัว beta เข้าไปเขาได้หรือเปล่าอยากรู้เหมือนกันนะฮะเอาสักโลกนึงละกันไปเดี๋ยวลองเราครับผม โอเคบอกว่าเซิร์ฟนั้นเก่าเกินไปครับผมคือก็เล่นไม่ได้กับตัวเต็มของผมทีนี้ ผมอยากจะลองครับผมนะครับมีที่ผมอยากจะลองอยู่ก็น่าจะเป็นในส่วนตัวพวกเซิร์ฟหลักแล้วก็ตัวเซิร์ฟผมเองครับผมนะฮะอ่ะโอเคผมจะลองดูเซิร์ฟหลักหน่อยผมจะเล่นในส่วนตัว The Hive ครับผมนะฮะอยากรู้ว่าเข้าได้หรือเปล่าครับผม โอเคเข้าไม่ได้เหมือนกันบอกเซิร์ฟมันเก่าเกินครับผมนะฮะอ่ะ โอเคลองเซิร์ฟผมนะฮะ โอเคเหมือนเซิร์ฟนี้จะเข้าได้ครับผม เซิร์ฟเจ๋งนะฮะอะไร error โอเคอันนี้ก็เซิร์ฟผมเองบอกว่าเซิร์ฟเนี้ยผมเข้าได้ครับผมนะเซิร์ฟผมนะฮะบอกเลยว่าเจ๋งปะล่ะ โคตรเจ๋งนะฮะเซิร์ฟเนี้ยครับผมนะฮะอันดับหนึ่งเซิร์ฟไทยหนึ่งแน่นอนผู้ชมครับแต่นึกก็จะมีปัญหาเรื่องNBT อยู่ครับผมถ้าเกิดใช้ตัว beta เข้าไปเล่นเนี่ยครับผมนะฮะอ่ะ แต่เนี้ยคือเอา beta เข้าไปนะฮะบอกเลยว่าอย่างเกรียนคือเล่นมินิเกมก็เล่นได้อยู่ murder อะไรก็เล่นได้ครับผมนะฮะอ่ะ แต่ระวังอย่าไปแตะโดนพื้นละกันนะฮะถ้าเล่น beta ครับผมนะฮะมาเซิร์ฟ NBT ค่าทีมจะเปลี่ยนอะไรอย่างงี้เนาะโอเคแต่ก็เข้าไปเล่นได้โอเค ทีนี้เมื่อใครอยากได้ IP ครับผม IP ขึ้นอยู่ตรง scoreboard แล้วผมที่เกี่ยวกับ IP ครับผมนะครับนี่นะฮะอยู่ตรงด้าน เครื่อง scoreboard ด้านล่างสุดเนี่ยครับผมนะก็เป็น IP เซิร์ฟผมนะฮะส่วน port ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ port เดิมเลยครับผมนะก็สามารถเข้ามาเล่นได้ครับผมใครสนใจนะฮะอ่ะโอเคนะได้ทุกเต็มและ beta ครับผม ทีนี้เราขอกลับไปที่ คอนเดชั่นนี้ก่อนละกันครับผมปึ๊บนี่นะฮะอ่ะโอเคนะทีนี้ผมก็ทำการสร้างโลกเอาไว้อยู่คือโลกนี้ครับผมนะฮะอ่ะทีนี้ก่อนหน้านั้นผมขอไปเช็คตรง เวลา create new world หน่อยว่าเขามี option อะไรไหมครับผมนะแล้วต่างตัวเต็มไหมครับผมนะครับรู้สึกว่า ในคลิปตอนนี้ผมยังมี feature ตัวนี้ที่มันต้องเปิดปิดอยู่คือคลิป feature ยังต้องเปิดปิดอยู่ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในตัวเต็มมันจะไม่มีครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าบาง feature บางอย่างก็จะถูกตัดไปอย่างเช่นความสูงโลกที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถูกตัดไปครับผมนะฮะอ่ะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูผลการเปิด experiment ไว้แล้วกันนะผมปุ๊บแต่ว่าเราเข้าไปทีนี้มันก็จะมี ขึ้นแจ้งเตือนครับผมว่าโลกที่เปิด experiment เนี่ยครับผมนะครับกำลังอยู่ในระหว่างพัฒนาอาจจะเจอ crash แล้วก็โลกอาจจะพังได้ครับผมนะฮะใน ช่วงเวลาอาจจะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ครับผมซึ่งเราก็มีให้เลือกระหว่างไปเลอะไปโลดกับ อย่าพึ่งเลยนะฮะเรากดไปโลดผู้ชมฮะผมไปคาดูของใหม่ครับผมโอเคเนาะ โอเคทีนี้ครับผมนะผมจะพามาดูของใหม่ในบิวที่แล้วก่อนครับผมในบิวที่แล้วผมไม่ได้รีวิวไปเนี่ยผมก็จะเป็นเกี่ยวกับของกับต้น Azalea ครับผมนะครับนี่นะฮะก็คือในส่วนของตัวการต้น Azalea ตัวนั้นสามารถเอามาใส่ในตัว flower pot ได้ครับผมนะฮะโอเคเนี่ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะฮะอันนี้ Azalea ธรรมดาครับผม ปุ๊บนี่ก็ใส่ flower pot ได้ครับผมแล้วก็แบบมีดอกก็สามารถเอามาใส่ได้เหมือนกันครับผมนี่นะฮะอ่ะโอเคตี ปุ๊บก็จะ drop เป็นตัวเดิมของมันครับผมนะครับนี่นะฮะก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ครับผมของแต่งบ้านอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ก็สวยดีเป็นบล็อกๆเงี้ยนะฮะอ่ะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นของใหม่อันแรกที่เขาเพิ่มเข้ามาผมในปีที่แล้วนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูส่วนของตัวบิวนี้กันครับผมเขาบอกเขาเพิ่มเทียนนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวดูเทียนครับผมปุ๊บนี่ก็คือเทียนครับผมนะครับซึ่งวิธีการ craft ของมันก็คือต้องใช้ตัว string กับตัว honeycomb ครับผมนะฮะวิธีการ craft ก็ง่ายๆผมก็คือเอา string ไว้ข้างบนเอา honeycomb ไว้ข้างล่างก็ได้เทียนออกมาครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคเนาะ แล้วก็ทีนี้ผมจะลองปรับเวลาให้ดูก่อนแล้วกันแล้วผมว่าเทียนนี้มันใช้ยังไงมีเพื่ออะไรครับผมนะฮะเดี๋ยวผมปรับเวลาก่อนนะครับปุ๊บ ผมเปิด time set ไว้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เปิดด้วยลืม โอเคเดี๋ยวเราปรับเวลาก่อนนะครับ โอเคมาอยู่ฝั่งนี้ลืมโทษครับ โอเคดู daylight cycle มาจ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนให้มันมืดหน่อยละกันนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวปรับ time เป็น midnight นะฮะนี่มืดแล้วผู้ชมครับเรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็จะมาลองกันนะผมว่าเทียนมันไอแสงไหมผู้ชมครับ ปุ๊บปรากฏว่าอ้าวพี่วางแล้วเห็นมันสว่างเลยพี่เกิดอะไรขึ้น จริงๆถ้าเกิดอยากให้เทียนสว่างเราจะต้องทำการใช้ส่วนของตัว Flint and Steel ครับผมนะครับเพื่อที่ทำการ จุดไฟครับผมนะครับ ปุ๊บนี่นะฮะแสงก็สว่างแต่มันสว่างก็จิ้งเดียวนะฮะคนน่ารักเลยนะฮะไม่ได้สว่างเยอะมากเนาะนะฮะ แล้วก็ทีเราสามารถจะวาง stack กันได้ครับผมนะครับปุ๊บนี่นะครับยิ่งว่า stack ครับผมมันก็ยิ่งสว่างมากขึ้นครับผมนะฮะไว้คล้ายตัวไอ้นี่เนาะ Sea Pickle นะฮะก็คือยิ่ง stack ยิ่งสว่างครับผม ปุ๊บนี่นะครับอันนี้ก็4อันแล้วผมนะครับนี่นะฮะก็จะสว่างมากครับผมนี่นะฮะโอเคเนาะ ทีนี้ไอ้เจ้าเทียนเนี่ยผมมันก็จะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งครับผมนะครับก็คือส่วนของตัวการย้อมสีครับผมนี่ผมก็มีเทียนหลายสีอยู่ในนี้ครับผมคือมันย้อมสีได้ผมจะมาลองย้อมสีดูแล้วกันผมจะเอาสีออกมาครับผมปุ๊บ นี่เอาสีส้มนะครับปุ๊บนี่นะครับย้อมสีแบบนี้ถูกหรือเปล่าผู้ชมครับปุ๊บนี่ครับผมคือเอาสีออกไปปุ๊บปุ๊บนี่ก็ย้อมสีได้ครับผมนะฮะอ่ะ โอเคก็วาง แตกกันได้ครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะแล้วจุดไฟปุ๊บแล้วก็ถ้าเกิดเราจะดับไฟก็ทำการเอามือแตะปุ๊บไฟก็จะดับครับผมนะครับปุ๊บนี่นะฮะ แล้วเราพอที่ขึ้นไฟดับนิดนึงครับผมนะครับนี่ถ้าเกิดจุดใหม่ก็ เหมือนเดิมผมปุ๊บ ปุ๊บนี่นะฮะอ่ะโอเคนะทีนี้มันมีเรื่องที่ผมอยากจะรู้ครับผมถ้าเกิดว่าเราเอาเทียนต่างสีเนี่ยมา stack รวมกันได้หรือเปล่าครับผมนะฮะอยากรู้นะฮะอ่ะ โอเควางไป1 2 ไม่ได้ครับผมรู้สึกว่าเทียน stack กันเนี่ยต้องเป็นสีเดียวกันเท่านั้นครับผมบอกเลยว่าเสียดายครับผมถ้าเกิดมัน stack กันได้หลายสีผมว่ามันน่าจะฮาอยู่อะ ว่าน่ารักดีนะแต่มัน stack กันไม่ได้เสียดายเสียใจนะฮะทำเสียจุยผู้ชมครับ ทีนี้ผมอยากลองอะไรนิดนึงก็คืออยากรู้ว่าถ้าเกิดผมไปเหยียบบนมันจะเจ็บหรือเปล่าผมนะฮะโอเค game mode 0ป้ายนะครับ รู้สึกว่าเรายืนบนเทียนเราก็จะไม่เจ็บด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะผมยืนบนเทียนได้โคตรเทพนะฮะนี่คุณผู้ชมโอเคเลยสุดยอดครับผมนะฮะโอเคเนาะ โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับ คลิปรีวิวคลิปนี้ก็ผมขอจบลงไปก่อนละกันแล้วสำหรับใครที่ก็อ่าน changelog ผมจะทิ้งลิงก์ changelog ของทั้งสองบิวไว้ใต้คลิปแล้วกันนะสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะช่องมาสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ผมตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย